Narzo สามสิบ เอ สมาร์ทโฟนจาก Realme รุ่นเล็ก ชิปเซ็ตเกมมิ่ง แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ดีไซน์สวยจัดจ้าน realme narzo 30A ตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าทำออกมาเอาใจสายเกมมิ่งแบบสุดๆ ในราคาที่ประหยัดและสุดคุ้มนะคะ โดยแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้อยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์แบบเยอะๆ จัดเต็มไปเลย และที่สำคัญค่ะ แบรนด์ Realme เองเนี่ยก็เป็นแบรนด์สำหรับคนยุคใหม่ ด้วยดีไซน์ที่เขาพัฒนาออกมานะคะ ก็เป็นผู้นำเทรนด์อะไรใหม่ๆ ออกมาสำหรับตัวเครื่องอยู่เสมอ โดยเฉพาะในรุ่นนี้ค่ะดีไซน์เนี่ยมีความแปลกและก็แหวกแนวเก๋มากๆเลยทุกคน ด้วยด้านหลังนะคะก็คือมีความเป็นผิวเรียบส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นการแบ่งส่วนที่จะเป็นเส้นแนวทะแยงมุมลงมาแบบนี้ ส่วนตัวความรู้สึกในการสัมผัสผิวฝาหลังนะคะนั่นก็คือมันไม่มีรอยนิ้วมือเลย มาด้วยกันทั้งหมด สอง สีค่ะ สีนี้นั่นก็คือสี Razer Blue และอีกหนึ่งสี Razer Black ค่ะ เรามาดูในเรื่องของตัวดีไซน์กับ realme narzo สามสิบ เอ กันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเนี่ยที่สัมผัสคือในเรื่องของตัวน้ำหนักนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่พอสมควรด้วยแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเยอะนั่นเอง น้ำหนักนะคะจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด กรัม ตัวความหนาของเครื่องจะอยู่ที่ เก้าจุดแปด มิลลิเมตรนะคะ ด้วยหน้าจอค่ะก็ให้มาเป็นหน้าจอใหญ่เป็น panel แบบ ไอ พี เอส หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี plus นะคะ หน้าจอก็มาเป็นหน้าจอแบบ mini drop ก็คือเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำซึ่งตัวกล้องหน้าที่ให้มานะคะ ก็ความละเอียดอยู่ที่แปดล้านพิกเซล ส่วนในเรื่องของตัวระบบเสียงหรือว่าตัวลำโพงเองเนี่ยก็มาเป็นลำโพงเดี่ยวพร้อมกับรูหูฟัง สามจุดห้า มาให้ พอร์ตชาร์จค่ะก็เป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับตัวชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ค่ะสำหรับถาดใส่ซิมนะคะ ก็เป็นแบบ Triple Slot นะคะ สามารถใส่ได้ สอง ซิม แล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ ด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีเป็นที่สแกนลายนิ้วมือให้ พร้อมกับตัวกล้อง เอ๊ดูดีๆ เหมือนจะมากล้องเป็น สี่ ตัวหรือเปล่า จริงๆแล้วนะคะ ตัวกล้องจริงเนี่ยก็จะมีเป็นตัวเลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ depth นะคะที่เป็นเลนส์ depth black and white พร้อมกับตัวไฟแฟลชส่วนอีกหนึ่งตัวนั้นเป็นเลนส์หลอกค่ะ แน่นอนค่ะว่าใน Realme นะคะ Narzo สามสิบ เอ เนี่ยให้ชิปเซตมาเป็นชิปเซตสายเกมมิ่งเลยกับ MediaTek Helio นะคะ จี แปดสิบห้า พร้อมกับ จี พี ยู ที่เป็น จี พี ยู Mali นะคะ จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง นะคะ ตัวระบบปฏิบัติการเองเนี่ยก็เป็น Android สิบ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ RAM สี่ กิกะไบต์ นะคะ แล้วก็ ROM หกสิบสี่ กิก ในส่วนของการรองรับ Wi-Fi เนี่ยก็รองรับ Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ และก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ราคานะคะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ Narzo สามสิบเอ ตัวนี้นะคะ เน้นในเรื่องของชิปเซตที่เป็นสเปคการเล่นเกมมาให้ในราคาคุ้มๆที่ไม่เกิน ห้าพัน บาทขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้ชมพูเป็นสายคอ PUBG เราจะมา test หน่อยแล้วกันว่าชิปเซตที่เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า การเล่นเกมจะเป็นอย่างไรแล้วแบตเตอรี่ที่ให้มาเยอะมากๆเลย หกพัน มิลลิแอมป์นี้ใช้งานไปเรื่อยๆ จะเป็นอย่างไรบ้าง และก็อีกหนึ่งเกมกับ ROV ไปดูกันค่ะ เกมแรกที่เราจะมาเล่นกันนะคะ นั่นก็คือเกม PUBG นั่นเอง ซึ่งในตัว Narzo สามสิบเอ หรือว่าของตัว Realme เองเนี่ยก็มีเกม Space อยู่แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่เกม Space ค่ะ แบตเตอรี่ที่เราเล่นนะคะ เราเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการเล่นเกมในคลิปนี้นะคะชมพูจะทำการเล่นไปด้วย แล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าการอัดหน้าจอไหวไหมเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะถ้าเกิดพูดถึงเสียงเนี่ยเสียงจะออกนะคะ เดี๋ยวชมพูขออนุญาตลด เสียงจะออกนะคะ ด้านนี้เป็นลำโพงเดี่ยวนะคะ ก็ถ้าใครเล่น PUBG จริงๆก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นหูฟังนะคะ แต่ว่าในกล่องนี้ไม่ได้มีหูฟังมาให้นะคะ แต่ว่ารูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยมีมาให้ เดี๋ยวอย่างแรกเลยเราเข้าไปดูที่การตั้งค่ากันก่อนแล้วกันนะคะสำหรับการตั้งค่านะคะในเกม PUBG Narzo สามสิบเอ เนี่ยสามารถที่จะปรับได้สูงสุดอยู่ที่ เอช ดี แล้วก็ frame rate นะคะได้สูง แต่แนะนำแบบนี้ค่ะสำหรับใครที่เล่นเกม PUBG เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของตัว frame rate ที่สูงสุดไปเลย เพราะฉะนั้นกราฟิกนะคะเราจะปรับดี ว้าว ทุกคน เอาจริงๆนะชมพูไม่คิดว่าในเกม PUBG เนี่ยจะสามารถปรับ frame rate ได้ปรับถึง ultra เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าการเล่นเกมเป็นอย่างไร ว้าว ทุกคน คือภาพอะฮือคือไม่คิดว่าด้วยความที่เขาเป็น เอช ดี Plus ใช่ไหมคะ เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส อะไม่คิดว่าสีมันจะสดขนาดนี้ทุกคนคะ แล้วทัชติดมือดีนะคะ นี่คือสมาร์ทโฟนราคา สี่พัน กว่าบาทจริงๆหรอ มันเล่นเกมได้ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย feel ดีอ่ะทุกคน เดี๋ยวตอนยิงอ่ะ เดี๋ยวต้องมาดูว่าตอนยิงมันจะยังไงนะคะ ชุดสวยมากเลยนะคะ ชมพูแฟลตเฮ้ยทุกคนคือ คือเอาจริงๆสิมันเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันอาจจะมีวืดๆนิดนึงนะคะ ในช่วงจังหวะอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าอินเทอร์เน็ตด้วยนะ เฮ้ยข้างบนมีนะทุกคนข้างบนมี อัดยาแน่นๆนะคะอัดยาแน่นๆ อ้อ โอ้โห โอ้โห สุดยอดไปเลย โอเคค่ะจากที่เล่นเกมไปนะคะหนึ่งเกมเนี่ยก็ประมาณสักเกือบสิบหกนาทีโดยประมาณนะคะซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยตอนเริ่มนะคะแบตอยู่ที่เก้าสิบนะคะลดไป สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะสำหรับการเล่นเกมสิบห้านาทีสิบหกนาทีนี้ feel การเล่นนะคะคือต้องบอกว่าภาพอ่ะมันมีความคมมากๆเลยนะทุกคนคือมันไม่ใช่คมแบบคมคือมันไม่ได้คมแบบในหน้าจอที่มันเป็นหน้าจอ Super โอ แอล อี ดี อะไรแบบนี้แต่คือด้วยความที่มันเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แล้วมันเป็น เอช ดี Plus อ่ะเราไม่คิดว่าสีของภาพอ่ะมันจะสดขนาดนี้แล้วด้วยตัวการตั้งค่า PUBG อ่ะสามารถที่จะตั้งเอ่อในส่วนตัวกราฟิกดีแล้ว frame rate ได้แบบ ultra เลยอ่ะคืออันนี้ว้าวมากคือถามว่าเล่นแล้ว smooth ไหมก็ smooth แต่ว่าภาพอ่ะมันก็จะมีความแบบว่าวืดๆหน่อยอาจจะมีแบบว่าในส่วนของตัวภาพที่เวลาเรามองระยะไกลๆอะค่ะมันอาจจะมีแบบยึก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 หน่อยๆแต่ว่าอันนั้นไม่ได้มีผลอะไรต่อการเล่นมากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแบบจอแบบจอลื่นๆ smooth smooth มาอาจจะรู้สึกสัมผัสได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นแล้วเล่นด้วยเครื่องนี้เลยจะบอกเลยว่าการ feel เล่นดีค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเกมต่อไปเลยค่ะ เกมต่อไปนะคะเราจะเล่นเกมที่เรานั้นไม่ถนัดเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าเราก็จะมาทำการ test ให้กับเกม ROV ไปเลยค่ะกับเกม Space นะคะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างแรกเราไปดูกันที่การตั้งค่าของเกมก่อนนะคะซึ่งสามารถปรับได้แค่ไหน ทุกคนในเกม ROV เหมือนมันจะไม่มีโหมด frame rate สูงอ่ะคือปกติพอเราเข้า ROV ใช่ไหมคะจะมีโหมดปรับ frame rate สูงแต่ว่าเราเข้ามาแล้วไม่มีนะคะแต่ว่าจะสามารถปรับภาพ เอช ดี ได้สูงสุดการแสดงผลนะคะได้แค่สูงค่ะอ่ะโอเคปรับได้แค่นี้นะคะก็คือปรับภาพ เอช ดี ได้แล้วก็การแสดงผลสูงส่วนโหมด frame rate สูงนะคะไม่มีมาให้นะคะโอเค ถ้าพูดถึงเรื่องความร้อนนะคะตอนนี้แทบจะไม่ได้รู้สึกว่าเครื่องมันร้อนเลยแต่ก็มีแบบว่าบางๆอ่ะทุกคนมันบางๆอ่ะมันไม่ได้รู้สึกถึงร้อนหรือว่าอุ่นๆแต่อย่างใดนะคะรู้สึกถึงว่าเครื่องกำลังทำงานแค่นั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่สามสิบเฟรมนะคะทุกคน เราเราควรจะต้องทำอะไรก่อนดีล่ะ เดินตามเพื่อนพะเดินตามเพื่อนไปนะคะรู้สึกปลอดภัย เอาด้วยแล้วเอาด้วย ตานี้เหมือนเพื่อนเราจะเก่งนะคะ เราจะให้เพื่อนแบกแล้วกันนะคะ โอ้โห ก็เป็นตาที่มีการพัฒนาการนะคะ เพราะว่า ปกติเวลาที่เราเล่นนะคะ เริ่มเกมปุ๊บเราก็ตายทันที <laughs> โอ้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 ไปค่ะ ไปค่ะ ทุกคน เออ แล้วก็หืม จัดไปหนึ่งคิว ไม่ใช่ฆ่าคนอื่นนะคะ โดนคิวค่ะ วืดเลย วืดเลย โอ้ย เราจะตาย และเราก็ตายหน้าป้อมเราเลยนะครับผม แจกไปแล้วอีกหนึ่งคิว ขอโทษครับผม ว้าว เราเก่งนะคะ โอ้ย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 อะไรครับเนี่ย มาบัฟแล้วตอนไหนครับเนี่ย โอ้โห ติดบัฟ โอ้โห คือใน feel การเล่นนะคะ คือเล่นได้ชิลๆเลยนะ สำหรับ ROV นะคะ ภาพนี้ไม่มีแบบ ไม่มีวืดเลยนะ yes ชนะได้ก็เพราะว่าเพื่อนนะคะ <laughs> เย้ ในที่สุดชมพูก็ victory เย้ ขอบคุณเพื่อนค่ะ ขอบคุณเพื่อนค่ะ ขอบคุณเพื่อนที่นำพาไปนะคะ เอาละค่ะ สำหรับเกม ROV นะ จากที่ลองเล่นไปนะคะ คือมันก็ค่อนข้างที่จะ smooth smooth นะ ไม่ได้มีติดอะไรนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปรับในส่วนของตัวที่เป็น frame rate สูง แต่ก็ยังได้เล่นได้แบบลื่นๆอยู่ frame rate ก็อยู่ประมาณ สามสิบ ประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการเล่นเกมใน realme narzo 30a ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเลยเนาะว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้ชิปเซ็ตมาเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า นะคะ ซึ่งชมพูเล่นแล้วแบบหืม PUBG ปรับได้สุดขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะปรับได้แค่แบบสมดุลหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ในรอบนี้ที่เรามาเล่นเนี่ย โอ้ ปรับได้ ultra ค่ะ ปังเข้าไปที่หัวเลยนะคะจากคลิป <laughs> เรื่องแบตเตอรี่ค่ะก็ให้มาถึง หกพัน ก็เล่นได้แบบยาวๆเลยละค่ะ ส่วนในเรื่องของตัว ROV นั้นก็เล่นได้แบบลื่นๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มีในส่วนที่เป็นปรับปรับ frame rate สูง แต่ก็ยังเล่นได้แบบ smooth smooth อยู่นะคะ frame rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เฟรมค่ะสำหรับใครที่เป็นคอเกมนะคะ เล่นเกมไหนแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างก็ลองมาคอมเมนต์กันด้านล่างนี้ดูได้นะคะ แบตเตอรี่นี้หายห่วงแน่นอน แบตมา หกพัน เล่นได้ยาวๆ มีงบไม่เกิน ห้าพัน บาท จัดเลยค่ะกับ realme narzo 30a ตัวนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะชมพูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมาพูดคุยกันอีก ก็รอติดตามกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวไปเล่นเกมต่อแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย